สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ชื่อเล่นชื่อน้ององุ่นเด้อจ้ะ นายฌาฬุฎา รุจิตค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ มาจากจังหวัดเลยค่ะ
โอ้โหถ้าไม่พูดว่านายนี่
ว้าว
โอ้โห
นางสาวชัดๆ
ครับ
สวยหวานออกมาเลยอะ
ตื่นเต้นค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ่าปัจจุบันก็ประกอบอาชีพอ่าทำเบเกอรี่ค่ะ ทำเค้กค่ะ
อะไรเด็ดอะไรเด็ด
อะไรเด็ดนะอยากถามงั้นเลย
เออ
signature ขององุ่นก็จะเป็นเค้กเจ้าหญิงค่ะ
อุ้ยใจแล้ว
เค้ก คืออะไรอะครับ
เอาตุ๊กตาค่ะ มาทำเป็นเค้กแล้วก็เป็นชุด
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงค่ะ
เออทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นเจ้าหญิง
คือเราอะด้วยความที่แบบชอบอะไรสวยๆงามๆงานงานประดิษฐ์ประดอยแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าอ่าครั้งหนึ่งคือมีน้องคนหนึ่งอะค่ะ แกมาสั่งเค้ก แล้วทีเนี้ยคืออยากได้เค้กเจ้าหญิงก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำครั้งแรก แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าทุกคนที่เขาเห็นผลงานนะคะ เขาก็ไม่เชื่อว่าครั้งแรกของเราแบบเนี้ยค่ะ
เหรอโหลูกค้าเป็นไงตอนนั้นที่เขาได้ไป
<laughs>
ไม่กล้ากินค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันสวยอะสิ
ใช่ค่ะ มันสวย
นี่โทษนะครับองุ่นองุ่นขายขายที่ไหนครับ
อ่าขายที่ขอนแก่นค่ะ เพราะว่าหนูมาเรียนต่อที่ขอนแก่นนะคะ แล้วทีเนี้ยระหว่างที่หนูเรียนอ่ะหนูก็ได้ฐานลูกค้าจากที่ขอนแก่นนะคะ
อืม
พอเรียนจบปุ๊บหนูก็อ่าตั้งหลักปักฐานหาตังค์อยู่ที่ขอนแก่นก่อน
แล้วที่บ้านเคยอยากให้ไปกลับไปทำงานที่บ้านบ้างไหมคะ
คุณแม่เพิ่งบอกว่าอยากให้กลับไปทำอยู่ที่บ้านแบบนี้ค่ะ คุณแม่หนูก็ไม่สบายด้วยค่ะ
ไม่สบาย
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรคะ
ก็เป็นเบาหวานค่ะ แล้วเส้นเลือดในสมองมันตีบอะค่ะ เราก็เลยทำให้คุณแม่พูดไม่รู้เรื่องค่ะ
อ๋อแล้วที่แม่โทรมาขอว่าให้ให้กลับไปอยู่บ้านนี่ตอนนี้เราคิดว่าไงเรา plan ในหัวว่ายังไงบ้างคะ
หนูอะขอเก็บตังค์ขอตั้งหลักแล้วก็ขอเอาตรงเนี้ยให้มันมั่นคงก่อน ท้ายที่สุดแล้วอะคือยังไงหนูก็ต้องกลับไปดูแลแม่อยู่ดีอืมตอนนี้คือเรามีกำลังหาเงินค่ะ
อืม
เข้าใจแล้วความฝันที่องุ่นอยากได้กลับไปคืออะไรครับ
อ่าความฝันหนูอยากได้เป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่ค่ะ
อืม
โอเคเอาละค่ะ
ได้ครับ
อยากเห็นฝีมือแล้วค่ะ
ค่ะ
ปั้นเจ้าหญิงมาแล้วนะคะ
<laughs>
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
จ้า
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
องุ่นสวัสดีครับ ขอบคุณที่มารายการนะครับท่านผู้การครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำเค้กที่น้องสร้างสรรค์เสร็จแล้วมาให้ได้ชมกัน
สวัสดีค่ะ
ผมต้องย้ำก่อนว่านี่คือเค้กนะครับ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โห
อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
อุ
เนี่ย
อ้งุ่นครับอธิบายหน่อยว่า
ย
จากก้อนนี้ไปก้อนสุดท้ายครับก้อนแรกเนี่ย
ผมว่าเขาชอบตุ๊กตา
จริง
ครับเราคิดอะไรครับ
ค่ะก้อนแรกนะคะก็จะเป็นเค้กเจ้าหญิงแบบกระโปรงบานแบบนี้ค่ะแต่หนูก็เอามาทำให้มันดูมีอ c เซสซอรี่แล้วก็ดูมีลูกเล่นนะคะแล้วก็ออกแบบนะคะ อ่าตัวนี้จะเป็น mermaid นางเงือก
แน่นอน
แล้วก็แบบตกแต่งอะไรแบบนี้ค่ะให้เขาดูมีลักษณะเด่นของเขาออกมาแบบนี้
ครับ
แล้วตัวนี้แหละครับตัวกลาง
ตัวกลางนี้เป็นเป็นแบบที่องุ่นเพิ่งคิดค้นขึ้นมาค่ะอ่า เราเราเห็นเสื้อผ้าที่แบบเขาใส่โชว์ในตามแบบสื่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็รูปภาพแบบนี้ค่ะหนูก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้เค้กมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแบบนี้ค่ะก็เลยลองลองคิดค้นแล้วก็ทำเป็นแบบกระโปรงผิว
เออดูเหมือนเป็นภาพ
แบบนี้ค่ะ
เหมือนกับสะบัดใช่ไหมครับเหมือนกับ
เคลื่อนไหว
ใช่ค่ะก็จะดูแบบสะบัดแบบนี้ค่ะ
สะบัดกระโปรงอยู่
กระโปรงนี่พริ้วแบบ
กระโปรงพลิ้วด้วยครับเป็นจังหวะการสะบัดนิดนึงฮะท่านคณะกรรมการครับเดี๋ยวเราจะได้ชมเคล็ดลับจากการสาธิตในการทำเค้กเจ้าหญิงขององุ่นครับทีม
detail
ค่ะ
งานครับเชิญครับ
ความฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนตัวเล็กๆทุกคนคงอยากได้เค้กนี้วันเกิดอ่ะ
ทางคณะกรรมการครับ ภารกิจนี้องุ่นไม่เคยเจอมาก่อนครับทุกครั้งเนี่ยเขาสร้างสรรค์เค้กเจ้าหญิงจากตัวเองเริ่มต้นจนจบแต่ตรงนี้ครับจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เราจะให้กรรมการหนึ่งท่าน
ครับ
กรรมการหนึ่งท่าน ต้องขึ้นมาทำเค้กและผมมั่นใจเหลือเกินว่ามันน่าจะไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่ากรรมการก็ไม่เคยทำมาก่อน
จ้า
ครูเงาะเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าครูเงาะกำลังเป็นเป็นแม่บ้านแม่เรือนอยู่นะฮะอ่าใช่ไหมฮะ
อ่า พูดศักดิ์สิทธิ์พูดขนาดนี้ครูต้องออกมาแล้วล่ะ
อ่า ครู
เธอฉันว่าเธอจะอยู่ข้างฉันตอนแรก
เชิญ ครูเงาะครับเชิญครับ
จริงต้องครูเชื่อผมดิ
และกรรมการผู้โชคดีก็คือครูเงาะครับกับการทำเค้กเจ้าหญิงครั้งแรกในชีวิต โอ้โห สวยงามใช่เล่นเลยนะครับเนี่ย
สวย โพงหนาหน่อยลูก เออ
ครั้งแรกนะองุ่นนะนี่ต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกที่ครูเงาะทำแบบนี้เนี่ยเต็มสิบให้เท่าไหร่
ค่ะ
อ่าเต็มสิบให้เก้า
นี่ นี่
ดีใจ ขอบคุณนะ
เออ ครูเขาให้ก้าวอ่ะก้าวกลับมาที่นี่เลย
ฉันอยากจะบีบตรงนั้นจังเลย
ขอบคุณครูเงาะคร
ขอบัคุณค่
บ
ครับ
ะ
ขอบคุณครับครูครับขอบคุณครับองุ่นต้องแก้ไขนะครับเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้นะครับเป็นครีมทีมงาน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ครับ ครับ
ผมว่า ผมมีอุปสรรคอีกสักนิดนึงนะฮะเพราะว่า
คือ
อยากจะให้เขาแสดงศักยภาพให้เพิ่มขึ้นกว่านี้
ยังไงครับ
ผมมีอุปกรณ์เพิ่มให้เขาได้ไหม
ยังไงครับคืออะไรครับ
วุ้นมะพร้าวชาวเกาะได้ไหม
หมายว่า
เอาไป ประดับตรงนั้นให้เพิ่มความสวยงาม
คือพี่เขาจะมีเงื่อนไขพิเศษคือว่าให้ใช้วุ้นมะพร้าวชาวเกาะเนี่ยตกแต่งให้เป็นชุดที่สวยขึ้น
ค่ะ
พี่เอากี่รส
ผมเอาสามสามรสเลยดีกว่า
สามรสเลย
อ่ะทั้งเมลอนแตงโมแล้วก็องุ่นเลย
เดี๋ยวงั้นขอเวลาทีมงานสักครู่ทีมงานครับเราเราเราเตรียมวุ้นมะพร้าวชาวเกาะหน่อยเอาทุกรสเลย
ทำไม โอ้
อุ้ยนี่
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อืม
เฮ้ยน่ากินนะ
วุ้นมะพร้าวน่ากินมาก
เออผมว่าทีมงานครับเอาเอามาวางนี่เลยครับนะเอามานี่เลยครับ
คือตอนนี้พูดตรงๆนะอยากจิ้มกินเล่นมากเลย
เออ
จริง
อันนี้เขาทำจากน้ำมะพร้าวแท้นะ
เหรอ
แล้วก็
ครับ
คะ
มีไฟเบอร์ด้วย
อ๋อใช่เขาของชาวเกาะ
ไม่ใส่สารกันเสีย
ครับ
นึกออกยังจะทำไง
นึกออกแล้วค่ะ
เชิญครับ นี่คือการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ โอ้นี่ใส่วุ้นมะพร้าวชาวเกาะก่อนเลยนะครับ
โอ้ยตายแล้วเอาเข้าเอาให้มันเข้ากับสีเขาก่อนนะ
อ๋อลงแดงก่อน
ปกติที่ร้านไม่เคยเติมแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
นี่คือครั้งแรกครับ
เอามันเป็นอุปสรรคฮะ
และความที่มีสามสีเนี่ยครับ
อันนั้นน่ะสิ
ต้องต้องจัดองค์ประกอบให้เข้ากันด้วยตอนเด็กๆชอบวิชาศิลปะไหม
ชอบค่ะ
เออนะคือจริงๆค้นพบตัวเองตั้งแต่เล็กนะครับว่าชอบสิ่งนี้
คุณซุปมา
ครับ
ขออนุญาตให้เขานำเข้ามาได้ไหมฮะ คุณจะยืนอยู่ตรงนั้นทำไมเนี่ยฮะ
ทีมงานครับให้พี่หอยชิมหน่อยครับ
เออ เอาก็
ขออนุญาตให้พี่หอยเป็นตัวแทนนะครับ
ตัวแทนนะ
มันหนึบแบบ
หนึบหนับเลยฮะ
มันมันมันหนึบเนี่ยผมชอบบีบมันมันหนึบดับดีครับ
อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
มันแบบ
กลิ่นหอมนี่เมลอนฮะ
กลิ่นหอมมากจริง
มันหนึบมันหนึบ
เออ
มันหนึบ
เอาละครับ จะตกแต่งเพิ่มเติมยังไงครับ ตรงนี้เข้าใจว่าจะเป็นจีบใหญ่นะครับ มาแล้วครับ
อ๋อนี่สีขาวอะครับ
โอ้
อืม
องุ่นก็ใช้วุ้นมะพร้าวเป็นฐานด้วยนะครับ
อืม
อตอนนี้เขากำลังพยายามจะแก้ไขให้ มันมีสัดส่วนที่ดูเป็นกระโปรง
อ่า
มากยิ่งขึ้นนะฮะ นี่จะเติมสีแดงนะครับ อ๋อนี่คือใช้วุ้นมะพร้าวเป็นฐานครับเพื่อทำให้ทรงเนี่ย มีความเชื่อมโยงกันมากขึ้น นี่ก็คือเติมลายความเชื่อมโยงนะครับ จากชุดลงมาครับ
เออเราลืมทำเชือกผูกหลังเนาะ มันเกาะอยู่กับอะไรอ่ะ
อื้อหือละเอียดมาก
โอ้โห
ขั้นตอนต่อไปคือตอนนี้เริ่มหยิบวุ้นมะพร้าวกลิ่นเมลอนนะฮะ
กลิ่นเมลอน
พี่ชอบกลิ่นไหนสุด
เอาตรง
ฮะ
เมลอน
เมลอนเหรอ อ๋อ นี่เอาครีมไปล้อมในส่วนวุ้นมะพร้าวนะครับ
อ๋อเป็นคล้ายๆเป็นเพชร
อ๋อเป็นเหมือนพวกอัญมณ
เป็นเหมือนเพชรี
โอ้ เข้ากันเลยอ่ะ พอเอาครีมไปล้อมตรงวุ้นมะพร้าวนี่คือดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอ่ะ
อืม
โอ้มีเติมจุดเล็กๆน้อยๆครับ โอ้นี่เพิ่มความเชื่อมโยงเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอันนี้อันนี้คิดอันนี้ดีอันนี้อันนี้คิดยังไงอันนี้ดีเลย
อือหือ
อ๋อมาเก็บแบบ เก็บลายด้วย
ตุ๊กตาเขาคงอยากพูดว่าอืมคนเนี้ยดีกว่าคนแรกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เรานี่เก่งอ่านใจตุ๊กตานะ
เออ
แก้ซะสวยเลยอ่ะ
เติมนู่นเติมนี่มาถ้าสวยเลย
โอเคค่ะ
ทางคณะกรรมการครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือชิ้นงานสร้างสรรค์นะครับ ร่วมกันระหว่างสองศิลปินครับ ขึ้นโดยครูเงาะ
จ้า
และจบโดยน้ององุ่นครับ ผลงานชิ้นนี้ตั้งชื่อว่า
เจ้าหญิงวุ้นมะพร้าวค่ะ
ไอ้ยา
และเราจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายนะครับ ทีมงานครับ เก็บเจ้าหญิงวุ้นมะพร้าวก่อนครับ องุ่นครับ โจทย์ที่รายการอยากมอบให้องุ่นก็คือว่าคิดสร้างสรรค์เค้กอะไรก็ได้ ตามจินตนาการองุ่นที่องุ่นไม่เคยทำมาก่อน แต่เขาบอกกับทีมงานว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเขามากๆ นั่นคือ
วันเกิดของคุณแม่ค่ะ
โอ้
โดยบังเอิญครับ วันนี้ครับคือวันเกิดของคุณแม่ แล้วที่หนูบอกพี่เมื่อสักครู่คือใน Facebook บอกหนูว่า
คือหนูแชร์รายการเนี้ยค่ะ ไปที่หน้า Facebook แล้วก็บอกว่าอยากมาออกรายการนี้ แล้วก็วันเนี้ยคือมายืนอยู่ตรงเนี้ยครบรอบ <laughs> ว่า
คือวันนี้เมื่อปีที่แล้วครับ
วันนี้เมื่อปีที่แล้ว
เขาแชร์รายการ Super Hundred แล้วก็เขียนบอกว่า
ว้าว
ฉันอยากมาออกรายการนี้ แล้วเขาได้มายืนตรงนี้จริงๆครับ
อืม
ด้วยความสามารถของเขาครับ
ขอบคุณค่ะ
เค้กก้อนนี้จะคือของขวัญแทนใจให้คุณแม่เนาะคุณแม่ไม่เคยหนูทำมาก่อน
ค่ะ ไม่เคยเห็นค่ะ
วันนี้จะได้เห็นกระบวนการแบบเต็มๆด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทของลูกคนนี้เพื่อคุณแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีการบันทึกรายการล่วงหน้าแล้วครับองุ่นครับยืนข้างพี่โตครับ
อืมดีจัง
อยากดู
ทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ นี่คืออุปกรณ์ที่องุ่นเตรียมสำหรับทำเค้กพิเศษเพื่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มผสมสีค่ะ
อ๋อคือเตรียมครีมถูกไหม
ใช่ค่ะ
กับสีผสมอาหาร
ใช่ สีที่ใช้วันนี้ก็เป็นสีที่คุณแม่ชอบด้วย คือสีม่วง
อ๋อคุณแม่ชอบสีนี้
ใช่ค่ะ ชอบสีม่วง
เออ
เป็นครั้งแรกที่ทำเค้กที่แบบก้อนใหญ่ขนาดนี้ เพราะไม่เคยทำก้อนใหญ่
อ๋อเราไม่เคยทำก้อนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยเลยค่ะ
นี่คือตั้งใจเพื่อแม่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วมีปาดด้วยนะให้เขาเกิดเฉดนะครับ นี่คือชั้นสองแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยชั้นสาม ชั้นสี่ชั้นห้าโอ้โห ชั้นหกโอ้ย นี่คือขึ้นไปชั้นเจ็ดใช่ไหมนะ โอ้โห เราเริ่มลงรายละเอียดแล้วครับ
เป็นงานละเอียดมากเลยนะ
โอ้โหดูดูจีบ
ความพริ้วความพริ้ว
พริ้วมากครับ
คือหนูอะทำทำเค้กมาแบบเนี้ยค่ะตลอด แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสทำให้แม่ตัวเองเลย เคยทำแต่ให้แม่คนอื่นแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อื้อหือ
นี่คือความตั้งใจนะ
ใช่
ที่อยากทำให้แม่นะครับ
ก็เลยอยากสื่อออกมา
สีม่วงสวยอะ
โอ้โหดูวิจิตรมากครับ
ผมว่าสีม่วงมันสวยดีอะ โอ้โหสี
อือหือ นี่เติมรายละเอียดนะครับ เอาละครับมีตุ๊กตามาแล้วครับ
คือก็จะเพิ่มแบบว่าความเป็นองุ่นนะคะเข้าไปในเค้กด้วย
อ่า นี่คือแม่ไหม แทนใจแทนใจเรานี่คือแม่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่ตัวมีคนหนึ่ง
อุ้ย
โอ้ย
แม่อุ้มลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยแม่แม่อุ้มลูก โอ้โห
เด็ดชั่วโมง
เวลาในการทำคือสิบเอ็ดชั่วโมงครับ อือหือ นั่นคือมะลิด้วยใช่ไหม
พวงมาลัย
ใช่ค่ะเป็นพวงมาลัยใช่ค่ะ
พวงมาลัยมะลิเนอะ
โอ้โห สวยมาก้
โอ นี่เป็นความรู้สึกที่องุ่นมีต่อแม่นะผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งประคับประคองดูแลเราตั้งแต่เล็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คืออยากพยายามแบบว่าตอบแทนบุญคุณให้ได้มากที่สุดเท่าที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้อะค่ะ
พี่ซุปเชื่อว่าแม่สัมผัสได้ พี่ซุปเชื่อว่าแม่สัมผัสได้ โอ้โหงดงามจริงๆครับ องุ่นเค้กก้อนนี้เราตั้งชื่อว่า
แม่คำเดียวค่ะ
เค้กก้อนนี้ชื่อว่าแม่ครับทางคณะกรรมการครับและนี่คือผลงานสร้างสรรค์สิบเอ็ดชั่วโมงของน้ององุ่นกับผลงานที่มีชื่อว่า แม่ครับ ตีสี่วันเดียวกันนะครับ ทีมงาน บรรจุเค้ก ใส่ไปในกล่องพิเศษครับ แล้วก็ทำโครงสร้างขึ้นมานะครับเพื่อประคองเค้กให้มั่นคงที่สุดครับ นี่คือชั้นแรกนะครับแต่จะถูกคลุมด้วยน้ำแข็งอีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ไปในลังครับ เค้ก ถูกลำเลียง และเดินทางไปที่สถานที่แห่งหนึ่งครับ ระยะทางในการเดินทางเก้าชั่วโมงนะครับจริงๆแล้วเราเดินทางเร็วกว่านี้ได้นะครับแต่เพื่อประคองให้เค้ก ไม่กระทบกระเทือนนะครับไม่ได้รับความกระทบกระเทือนเนี่ยเราไปอย่างช้าๆครับเราไปที่จังหวัดเลยครับ ที่นี่คือบ้านของคุณแม่ครับ คุณแม่เดินทางมาไม่ได้ครับแต่เค้กเดินทางไปหาคุณแม่ได้ครับ ด้วยพลังรักที่องุ่นมีต่อคุณแม่นะครับ ทีมงาน
แม่สวัสดีค่ะ
ไปกราบคุณแม่ครับ
หนูมาจากรายการ Super Hundred ค่ะแม่ วันนี้เรามี ของพิเศษมาให้คุณแม่หนึ่งอย่าง เป็นสิ่งที่น้ององุ่นเนี่ยทำให้คุณแม่ ในรายการ แม่ดูทางนู้น
คุณแม่กำลังจะได้เห็นแล้วครับ นี่คือ ความรู้สึกผ่านแววตาคุณแม่นะครับ
เราทราบมาว่าวันที่สิบเจ็ดกุมภาเนี่ยเป็นวันเกิดคุณแม่
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
น้องก็เลยตั้งใจทำเค้กวันเกิด ที่มีชิ้นเดียวในโลก ให้คุณแม่ชิ้นนี้
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยที่น้องทำก็คือน้องบอกว่าเนี้ยเป็นเหมือนคุณแม่
ค่ะ
ที่อุ้มน้องอยู่
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกัน
สวยค่ะ ดีใจมาก ดีใจอีหลี คือว่าล่ะสวย ถึงในฝีมือของเขา เขาเฮ็ดได้ดีอีหลีค่ะ ก็บอกว่าอีหล่าเฮ็ดมาให้แม่ แม่ดีใจที่สุดที่อีหล่าเฮ็ดมา เค้กวันเกิดมาให้แม่ เฮ็ดให้มันดีที่สุด อิหยังก็ช่างลูก แม่ภูมิใจหลายที่อีหล่าเฮ็ดมาน่ะ ถูกใจหลายลูก อีหล่าเฮ็ดให้มันดีเด้อลูกเด้อ ไปให้สวยเด้อลูกเด้อ ให้พ่อแม่ได้พึ่งได้อิงบัดนี้ลูก
ความตั้งใจ ความรัก ความกตัญญูที่องุ่นต้องการจะส่งผ่านเค้กไปถึงคุณแม่ คุณแม่ได้รับแล้วนะลูก
ไม่คิดว่าจะเอาเค้กไปให้แม่ถึงที่บ้าน
วันนี้ขอบคุณมากที่ได้เห็นลูกกตัญญูบนเวทีของซูเปอร์เด็ดนะครับ เดี๋ยวเชิญองุ่นตรงกลางเวทีครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านกรรมการครับ วันนี้เราได้รู้จักกับน้ององุ่น ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือครูอ่ะโดยโดยส่วนตัวครูประทับใจ ในความสามารถขององุ่นมากวันนี้สิ่งที่หนูทำมามันเกิดจากความเป็นศิลปินในตัวหนูอ่ะเออมันออกมาจากใจของหนู
ค่ะ
หนูบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการว่า หนูก็อยากกลับไปแต่หนูอยากกลับไปแบบที่ ไม่ทำให้แม่เป็นห่วงแล้ว
ค่ะ
สำหรับครูนะคะ ครูมั่นใจว่าแม่ทุกคนคงจะเลิกห่วงไม่ได้ แต่ด้วยสายตาของแม่หนูเมื่อกี้ ชัดเจนมากว่าเขาภูมิใจในตัวหนูมากครูอยากให้หนูตั้งใจเลย ว่าหนูจะหาพื้นที่ที่ทำให้หนูได้ กลับไปอยู่ใกล้ๆคุณแม่ไปดูแลคุณแม่แบบที่หนูตั้งใจแบบที่หนูอยาก ไม่ช้าก็เร็วหนูจะได้ไปแน่นอน
ค่ะ
สิ่งที่ สิ่งที่มันจะพาหนูไปตรงนั้นได้คือการที่หนูมีเป้าหมายให้ชัดแบบที่วันนี้หนูพาตัวตัวหนูมา และสิ่งที่แม่อยากได้มากที่สุดมากกว่าอะไรทั้งสิ้นซึ่งครูเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อความพร้อมเงื่อนไขต่างๆในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ชัวร์แน่ๆเลย
ค่ะ
คือเขาอยากเจอหนู
ค่ะ
ครูเป็นกำลังใจให้ค่ะครูอยากเห็น สุดยอดนักทำเค้กที่ยิ่งใหญ่ที่จังหวัดเลยและส่งเค้กออกมาให้กับพวกเราคนไทยไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนได้กินนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ผมว่าทุกคนในประเทศไทยตอนนี้ อยากได้ยินคำนี้ฮะ พวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
องุ่นครับ น้ำตามันเป็นสิ่งวิเศษนะ บางครั้งมันมาในช่วงเวลาที่เรา ปลาบปลื้ม
ค่ะ
ภาคภูมิใจ ในวันที่เราประสบความสำเร็จเหมือนที่องุ่นเป็นอยู่ตอนนี้เนาะ
ค่ะ
พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถขององุ่น เรื่องราวชีวิต เรื่องราวความฝันขององุ่นให้ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะโดยบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวทราบท่านดีใจ และภูมิใจในลูกกตัญญูคนนี้มาก ฝากให้รายการบอกองุ่นว่า ทางวุ้นมะพร้าวชาวเกาะขอมอบงบประมาณให้กับน้ององุ่นในการไปดูแลรักษาคุณแม่นะครับ สี่หมื่น บาทครับจากวุ้นมะพร้าวชาวเกาะโดยบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวครับ องุ่นครับ องุ่นมีอะไรอยากจะบอกกับแม่ที่ องุ่นรักมากที่สุด องุ่นพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยนะครับ
ตั้งแต่เกิดมากะ เอาตามความจริงเลยคือบ่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ คุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่เป็นเด็กน้อย แม่คือคนที่เลี้ยงดูมาตลอด แล้วก็ แม่จะพยายามสอน ให้สู้พยายามบอกลูกเสมอว่า บ่ให้ถอย แล้วก็สิพยายามบอก กับหนูตลอดว่า อยากให้เป็นคนดีของสังคม หนูก็สิเป็นคนดีให้แม่แล้วก็จะ นำความรู้นำความสามารถที่เจ้าของมีทุกวันนี้ เฮ็ดให้แม่ภูมิใจได้มากที่สุดเท่าเท่าที่สิเฮ็ดได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณองุ่นมากที่มารายการนะครับ องุ่นคืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่มีคุณค่ามากสำหรับพวกเรานะครับ
ค่ะ
อัจฉริยะเกินร้อยนักสร้างสรรค์เค้กของเราครับน้ององุ่นครับขอบคุณมากครับองุ่นครับ
เพิ่งถ่ายเสร็จให้
ฮะ
ให้
หายยัง
มาถ่ายรายการให้ให้ให้เขาเบิ่ง
หายยัง
เขาเอาเค้กไปให้แม่บ่
เออ
แม่คือบ่บอก วันนี้เป็นวันเกิดคุณแม่นะคะดีใจมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ แม่ก็ดีใจเหมือนกันลูกๆมาอวยพร
ค่ะ
วุ้นมะพร้าวชาวเกาะหนุบหนับเต็มรสผลไม้ลองเลย รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หนึ่งร้อย ครับ